นี่ไงน้องเนี่ยแตะน้ำเนี่ย
ไง ใส่มาก็บอก ผมก็ขับเข้ามาแหละ ทักษิณ ที่ผ่านมาบอกอาการหนักอันตรายต่อชีวิต ถ้าหากอยู่ไกลหมอแต่พอพักโทษกลับบ้าน ได้หายแล้ว หายไวเนาะ 10 โมงนะครับก็จะแถลงข่าวอัยการสูงสุดเรื่อง คุณทักษิณคดี 112 ครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราบอกติดตามที่ เรื่องได้นะครับ ยังไงคุณทักษิณก็รอดอยู่แล้วนะครับคนขนาดนี้ ก็มาอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าคุณทักษิณก็ได้รับโทษแล้วนะครับรับโทษยังไงครับอยู่ในโรงพยาบาล นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่การรับโทษเนาะ ถ้าการรับโทษมันต้องอยู่ในเรือนจำหรือโรงพยาบาลเรือนจำ แต่นี่อยู่นอก นายก สุดท้ายนายกยืนยันเงินดิจิตอล 10,000 บาทเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องทำอย่างรอบคอบขอสื่อช่วยสื่อสารหลังมือชาวบ้าน ผ่านความ เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ศูนย์นายกรัฐมนตรีครับ กล่าวถึงการลงพื้นที่จังหวัดสกลนครที่ตอบแทนคุณและถูกที่ใช้ เราจะ ทางการโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท โดยยอมรับว่าขณะนี้ล่าช้าไป 30 วัน แต่ได้บอกประชาชนไปแล้ว ขอฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และต้องการ
ลุงดอนขึ้นมาข้างบนแล้วครับ
โดยเฉพาะการลงพื้นที่รายได้มีความ
ลุงดอนขึ้นมาอยู่ข้างบน
รัฐบาล มีความมั่นใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว มีการตั้งคณะกรรมการที่ถูกต้องขึ้นมาและ ทางนาย เศรษฐิอะไร เรื่อง ชายเองก็พูดว่ามีการแล้ว การพยายามทำความเข้าใจกับ ข้อมูล สวัสดีครับคุณนิติวัฒนาครับคุณยารัตน์
ไงน้องลงมาแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวเราจะชี้ก่อน
น่าจะเลื่อนแน่ๆเลย
น่าจะเลื่อนแล้วไม่ครบอ่ะ
เริ่มลงมากันแล้ว พ่อลองไปถามดิเลื่อนหรือไม่เลื่อนไหมสรุป มาทำอะไรวันนี้มีขึ้นศาลที่ศาลอาญากรุงเทพใต้8
นมัสการครับ พี่ลอย
คนนะ8 คนนะพี่
แปดคนครับ
8 คนนะครับเป็นคดีทำโพ
แบมมาแล้วแบมมาแล้ว
ผมว่าน่าจะเลื่อนแน่เลยน้องแบมลงมาแล้วเดี๋ยวไปดูดิ เลื่อนแน่ๆ
ไม่ตรงฝั่งนี้ฝั่งนั้นไม่ได้เดี๋ยว อันตราย ยิ่งศาลที่ป้าที่ช่วยอยู่
เป็นคดีทำโพที่สยามพารากอน8 คนนะครับ8 คนขึ้นศาล ว่า ขาดบุ้งกับตะวันไปศาลก็น่าจะเลื่อนแหละ
เลื่อนไปยังสัญญาใครมา
ตอนนี้มันเหลือที่ไม่ไอ้อะไร
โอ้เลื่อนไป
18
18 มีนาครับ
เลื่อนเป็น18อะ
ทนายนนท์
8
28อ๋อ เลื่อนเป็น28
18
18 18 เดือนหน้า
18 มีนา
แล้วมัน
ครบมาไม่ครบ
มีเคส19ด้วยเนี่ย
เหรอ
เพราะเคส19มันต้องขึ้น
เคส19ด้วยเหรอ ก็ตอนนี้น้องๆก็ลงมาเตรียมตัวกลับบ้านกันหมดแล้วยังเพิ่งจะขึ้นไลฟ์ได้5 นาทีเอง
ไม่ตอนนี้มันมีอยู่501ไอ้นรินทร์มันใส่แต่คอร์สอยู่
แบมน่าจะกลับ
<coughs> วันไหน
ละเมิดศาลเนี่ย
คนละคดีเหรอ อ๋อขึ้นวันนี้เหรอพ่อ
ใคร
นาริน
นเรนไอ้ น่าจะ
ที่ใส่จะ
กูโค
คนไหน
ที่ใส่หน้ากากไงชอบใส่หน้ากากอ่ะ
อ๋อ
อ๋อใส่ ซานตาคลอสละเมิดอำนาจศาลใช่ไหมอ๋อ
ไม่รู้ละเมิดเพราะอะไร
คดี
อยู่ห้อง501
น่าจะ
ส่วนทนายนนท์คดีอะไรไม่รู้
อันนี้เลื่อนเนี่ย8 คนเลื่อน ของสรุปของน้อง8 คนเลื่อนไปฟังวันที่18 มีนานะฮะ คดีทำโพสยามพารากอน ใช่ไหม
แต่มันก็มีไอ้นี้ด้วยนะมีไอ้นุ้ยด้วยนะ
ใช่ไหม
มีไอ้กล้อง
พี่ก้องมาไม่ได้หรอกพี่ก้องอยู่ในคุก
แม่เขาต้องเบิกตัวมา ก็ทีนี้เราก็ ไปไหนอะ
อัดก่อน
เราไปตรงนู้น
สักหนึ่ง
จะได้ไม่ดีไม่ร้อน
ไปนู่นทันหรือเปล่าไม่ทันแล้ว
ไปไหน
อัยการสูงสุดอะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละเขาน่าจะทำแป๊บเดียวเพราะว่า คนใหญ่คนโตระดับนี้เขาทำไม่นานหรอก
เขาถ่ายถามแป๊บเดียวเขาไม่ถ่ายถาม
ใช่ ระดับคุณทักษิณแล้วไม่ต้องไปฟังอะไรเยอะหรอกปืดปืดปืดเสร็จเขียนเขียนเซ็นเซ็น
หนุ่มลำตัดดอน เดี๋ยวก็มี หาพี่ซ้อนมีจองอะไรมาก
ใช่
ก็รู้ๆกันอยู่ครับ
ใช่
ผมว่าน่าจะเล่นละครเลยล่ะ
สรุปน้อง8 คนเลื่อนนะครับเลื่อน
ครับคุณสมชายครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับคุณสมชาย
ลุงนี่ไปอัยการสูงสุดตั้งแต่เมื่อเช้าก็ดีแล้ว
ก็เราไม่รู้
นะ
คือบางทีหมายข่าวเราก็ไม่รู้อ่ะ
นักข่าวน่าจะอยู่นั่นกองอยู่นั่นกันหมด น้องๆก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรา สักพักเราก็จะลงไลฟ์แล้วไม่มีแล้วเหลือพี่อะไรนะพี่นรินทร์มั้ย
จะเล่นกับ
พี่นรินทร์ พี่นรินทร์อยู่ห้อง501หอมไปหน่อยเหรอ ได้ โหพี่มายังไหม้กว่าผมอีกแล้วเนี่ย
ไม่เลย
ไหม้กว่าผมอีกผมว่าผมไหม้แล้วนะนี่
ดูดิ ขี่รถไหมโอ้โห
สวัสดีพี่สุเทพนะครับผมสวัสดีพี่ทุกคนนะฮะ ลุงดอนน่าจะไปอยู่ห้องของ นารินนะครับ501
ชื่อว่าตะวันกับไอ้บุ้งอ่ะ ผมมาไม่ได้
เอ๊ะ คนดังอีกเหรอ
ฮะ
รอถ่ายคนดังอีกเหรอเนี่ย
อะไรนะครับ
ถ่ายคดีอะไรเนี่ย
อ๋อมันไม่เขาเลื่อนแล้วครับ
เอาเรื่องนะ
ไม่เลย
โอ้ดูมีคนส่งมาครับดูราคาของทักษิณ
ที่ต้องเลื่
ที่ศาลกลาง
อนก็เพราะว่า น้องตะวันกับน้องบุ้งมาไม่ได้
เสื้อ
นะครับร่างกายไม่พร้อม
ราคา 4,200 รองเท้า
จะมาศาลกรุงเทพใต้วันนี้
เอ้ยรองเท้าแค่นี้รองเท้าแตะมันต้อง 43,000 เลยเหรอ โอ้ไม่เบา
ก็ สรุปวันนี้ผมกับพี่มาศก็ เปลืองน้ำมันมาเสียเที่ยวเลย
เที่ยว ทีนี้ก็เฟกแล้วทีนี้
เฟ้งเลย ถ้าลงนี้เราก็ปักหมุดไปที่นู่นเต็มที่แล้วเนาะ ที่ไหนนะไออัยการสูงสุดใช่ไหม
อัยการสูงสุด
รัชดาปะ
ตอนนี้เขาอาจจะแถลงเสร็จแล้วมั้ง
แต่ก็ที่นู่นก็น่าจะแป๊บเดียวแหละที่นู่นไปก็คงไม่ได้ไลฟ์หรอกแป๊บเดียวเสร็จ
ของ
ของ
ไอ้ไม้ก็28
28 เดือนนี้เหรอ
เดือนนี้ ตอนนี้อัยการสูงสุดเขาก็ แถลงข่าวอยู่ครับไปไม่ทัน
ไลฟ์สดอยู่นี่ น่ายังไงก็น่าจะหลุดไม่น่าโดนหรอก น่าจะรอดแหละก็น่าจะคุยกันได้หมดแล้วนะ
โอ้เขาเคลียร์หมดแล้ว ไม่แปลกนะข่าวแบบนี้โอปอไม่มา
พี่ปอเขาไป เขาอยู่บ้านจันทร์สองล่าเปล่า
เนี่ยโอปอไม่มา
ของคุณทักษิณก็ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ไงก็หลุดแต่ผมว่าไงก็หลุดอยู่แล้ว ตอนนี้ก็แม่ๆก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนี่ เฟ้งเลยทีนี้วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วหมดแล้ว จบ
ก็รอไป กิจกรรมที่หน้าเรือนจำ บ่ายด้วยล่ะครับบ่าย 3 โมง ไม่เรียกครับ
พี่เออยู่ไหนไม่รู้
เอ๊ะอยู่โน่นอยู่ไอ้ ห้องไอ้ อัยการสูงสุด
เหรอ ตอนนี้ก็พี่เอก็ไปตามข่าวของคุณทักษิณนะครับอย่างเต็มที่นะครับ วันนั้นพี่เอก็ไปเฝ้าตั้งแต่บ่าย 3 กว่า 4 โมงยัน 6 โมงเช้า ยันคุณทักษิณออกมาจากโรงพยาบาล
โอ้เห็นมี อยู่ข้ามวันข้ามคืน
ผมไม่ไหว ตี 2ผมว่าจะหลับในแล้วขับรถ เคว้งเลยทีนี้ กลับบ้านนอน
ก็เดี๋ยวนี้ได้สักประมาณสัก4-5 นาทีนะ
หรือว่าจะรอของพี่นรินทร์มั้ยล่ะรอสัมภาษณ์พี่นรินทร์ก็ได้นะแต่พี่นรินทร์เขาไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ใคร
โอ้เขาไม่พูด
เนี่ยน้องใบปอมาแล้วไปถามน้องใบปอก็ได้ อย่างน้อยก็ได้ข่าวหน่อยไหม
ก็ออกมานะ
นี่ไงถามทนายก็ได้นี่ทนายก็มานี่
ข่าว
อย่างน้อยก็ได้ข่าวนะ ไป ก็เดี๋ยวสอบถามนะครับว่าเป็นยังไง อ้าวแกเดินเข้าไปร้านกาแฟแล้ว น่าจะเลื่อนนะอย่างเงี้ย สรุปเลื่อนใช่ไหมเลื่อน
ของผมใช่ไหมครับ
ใช่8 คนน่ะเลื่อนใช่ไหม
เลื่อนครับเลื่อนไปวันที่18
18ใช่ไหม
8 คน
แล้วของ
ชุดไหน
ตะวันครับ ขบวนเสด็จโผล่ที่ สยาม
ที่8 คน
ใช่ใช่
เนี่ยไอ คดีโพอ่ะ มันเลื่อนไปวันไหนสรุป
8 มีนา
เดือนหน้าใช่ไหม
18 มีนาเนี่ย
โอ้
มีหลายโพ
ไอ้โป8 คนที่ไปยื้อกันที่ ไอ้
ใช่ครับ8 8คนก็เลื่อนไปวันที่18อันนี้เลื่อนไปวันที่18แต่ไม่รู้
ก็วันนั้นมีสาวนุ้ยแล้วก็มี ก้อง มา
มา
สาวนุ้ยไม่มา
มา
ต้องเลื่อนเพราะว่าน้องตะวันกับน้องแบมไอ้น้องตะวันกับน้องบูมาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไหว
อ๋อ ที่ ไอ้นี่ก็คือคดีเดียวกันใช่ไหม
สองคน
ใช่คดีทำโพไง
พารากอน
พารากอน
พารากอน8 คน
มันอยู่ห้อง5
505
505
501เป็นพี่นรินทร์
อ๋อ
505เนี่ย8 คน
เยอะเยอะมาก
501เป็นพี่นรินทร์ที่ใส่ชุดคริสต์มาสมาวันนั้นใช่ไหมที่ถือกระดาษอ่ะ
ก็ คดีนี้ทำไมเลื่อนบ่อยครั้งที่แล้วเลื่อน
คนมาไม่ครบนะคนเยอะคนไม่ครบ
มาวันนั้นเที่ยวขึ้นไปนะ
วันนั้นก็ขาดพี่ก้องกับพี่เมย์ไงถึงพิจารณาไม่ได้พี่ก้องพี่เมย์ไม่ได้มานะ
คือ บอกไป คดีพวก แล้วเรื่องคดีเยอะ ยามันเป็นที่ ยืดออกไป มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเรื่อง คือเหมือนอย่างน้อยอ่ะ สมมติแม่งถ้าน้อยๆเกิดมันแค่5 วัน แล้วคดีจบมันก็มีเวลาแค่5 วันแต่เนี่ย วัน ติดงานธุระป่วย ไอ้เรื่องไอ้นี่มันพบไอ้นี่แม่งจังหวะไอ้นี่มาได้ไอ้ที่ป่วยอีก เลื่อนอีกกลายเป็นแม่งเสียเวลา
โอกาสเวลา
กว่าจะเสร็จกว่าจะแล้วผมบอกอะไรแล้วเนี่ยไอ้นิวว่าเสียโอกาสชีวิตผมบอก
ก็คือ นิวเขาพูดไงว่า เขายอมตอนนั้นที่เขาคุยอ่ะ
พี่ผมบอกว่าที่ผมพูดไว้ รู้ว่าไม่เชื่อ เชื่อจะจำไว้ก็แล้วกัน ว่าแม่งจะจริงเนี่ยชีวิตแม่งอยู่กับปฏิทินแล้วนั่นแหละ
วันนั้นไงที่นิวพูดที่งานเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะรับสารภาพเลย
นิวไหน คนไหนวะผมไม่
ที่สวยอ่ะ
จับ สวยๆชื่อนิว
ไอ้คนที่30
ชื่อ
20 30 กว่าปีไอ้คนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะได้แผนชีวิตเขาได้ถูก
เออ
หมายถึงจะมีแฟนจะมีลูกมีแต่งงานเพราะว่าสิ่งที่จบได้2-3 ปีอะไรก็ว่าไป
จะได้
ตอนนี้บอกเขาแผนชีวิตได้ถูก
ถ้าดีแล้ว การยาก
อย่าแต่ถ้า8
ได้
คนนี่มันยากนะ
ใช่
คือเดี๋ยวคนนึงไม่สบายคนนึงติดธุระคนนี้ติดคนนี้
พอพี่ก้องมาได้ก็น้องสองคนก็มาไม่ได้
เป็นจังหวะที่แบบว่าตะวันเข้าไปแข่ง
ไม่เคยก็ไม่ได้แบบ
อยู่ คดียา ซึ่ง เรื่องการเมืองเรื่อง ตะวัน
แล้วไอ้เป็นไงบ้างก็โอเคไหม โอเค
โอเค
ยังโอเคอยู่ครับ
ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหม
สมบูรณ์ท่วมท้วมเหมือนเดิมแต่สบายดี
เรียกมันเรื่องไอ้รถราง
ใครนะ
ไอ้รถ
พี่ก้อง
กองราม
ก้องพี่เมย์ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พี่ก้องพี่เมย์ไงปล่อยเพื่อนเราไงแกโดนคดียาไง
เราอะ
อยู่ใน8 คนนี่แหละ
ไปโดนคดียาอีก
โดนคดียา
จะโดนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เขาโดนคดียาอื่นอยู่แล้วเขาก็เลยแบบไปติดคดียา
ไม่โดนตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนาะต้นปีที่แล้ว
ก็เลยต้องเบิกตัวมาคดีนี้ด้วยแล้วบางทีก็มาไม่ได้เขาส่งตัวไม่ทัน
ตัดสินเท่าไหร่นะตัดสิน4 ปีกว่าป่ะ4 ปีกว่า
ใช่4 ปี
ลง4 ปี4 ปีกว่า
ปี
มาบ้างดิพ่อ ถามคนอื่นบ้างอะ
โอ้ยบ้านเราโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราฉลาดไม่ต้องกลัวพี่มาเราขนทีละ4 เม็ด
เออคนละ4 เม็ด
เราขนทีละ4 เม็ดเราอย่าไปขน 5เม็ด
ไม่ครบ5 เมตรใช่ไหม
ขนทีละ4 เม็ด เต็มที่ก็บำบัด
แล้วไอ้
อันนั้นแก๊งใครอ่ะ
เขาไปสัมภาษณ์ที่แก๊งค้ายาเนี่ย วัดตอนนี้ แทนที่จะซื้อวัดไอ้แบบเที่ยวซื้อทีละ5 เม็ด5 เม็ด
จับแพ็คเลยแพ็ค สี่แพ็คสี่แพ็คสี่
เราไปเดินกัน วันนี้เก็บกระเป๋าไม่เดิน
คิดยังไงวะ คุณละ5 เม็ด
4 เม็ดเม็ดละ30 บาทก็เป็นเท่าไหร่ละ4 เม็ดคูณ30เป็นเท่าไหร่ละ
เฮ้ย3 เม็ด 100 5 เม็ด
เดี๋ยวไม่ผิดกฎหมายนี่
100
ก็แพ็คนึง4 เม็ดไง
เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับไอ้วิตามินซี
วิตามินซีแพ็คสี่ เหมือนแบบ
สวัสดีครับคุณสมพร
แต่วันนึงต้องขยันหน่อยนะต้องวิ่งหลายรอบหน่อย รอบละ4 เม็ดก็วิ่งหลายรอบหน่อย
อย่างน้อยก็สุจริตนะ
ใช่เอาถูกตามกฎหมาย
ไม่ถูกกฎหมาย
ไม่ถึง5 เมตร
ถูกกฎหมายไม่ได้
4 เม็ดพอ
โอ้ยรอบละ100 กว่า100 กว่า10 รอบก็วันละพันกว่าแล้ว
มี ไอ้บุ้งอะตะวันด้วยใช่ไหม
มีมุ่งวัน แล้วก็มีน้องที่เขา เอ๊ะ
วันนี้มันจันทร์
ที่น้องที่แบบ
น้องใบปอ
ใบปอมีใบปอ มีกล้องสาวนุ้ย
มันครบยากถ้า8 คนนี่
แล้วมีมาป่ะ
ยากยาก
วันนี้เอง 2 คนว่างวันต่อไปอีก2 คนไม่ว่าง
โอ้โห กว่าจะได้สืบนี่เพิ่งสืบไปกี่ปาก สี่ปากห้าปาก
เรา เนี่ย อย่างนี้กูแบบได้แบบ
วันนั้นแบบ
ขาย
ที่สอบสไป
ใช่
พารากอน
กูเรากูแบบ
ตะวันโดนแทง
กูอยากจะมาอะไร
เปิดดูได้ปูดเหี้ย
ว่าดีๆ
แต่วันนั้นน่า จะโดนทั้งคู่โดนทั้งสองฝั่ง
ตอนแม่งเข้ามาล็อกคอก่อน เละเลยเหี้ย
ขนาดตำรวจยังโดนเลยเห็นอะที่เวลาเห็น
ได้ข่าวตำรวจต่อยกันเองด้วย
ที่ไหน
ไอ้พารากอน
พารากอนนะ
มันลูกมั่ว
มั่ว
มั่วนะไม่ใช่
กูอยู่
โอ้นะมีตำรวจน้ำดีบอกไม่รู้เรื่องแบบเฮ้ย
เป็นไทย
เอาเอง
แต่กูไปขึ้นใน ที่ข้างล่าง กูต้องตีก่อนเลยแล้วมันมีปากเลย
ถูกใจวะ
ก็ไปมันเละ
วันนั้นแบบเละเลยไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
ไปนู่นก็ไม่น่าทันแล้วแหละ
คือเมื่อก่อนมันเกิด
ไปอัยการสูงสุดก็ไม่น่าทัน
อยู่ดีก็ปล่อยออกมาตีกัน
ไอ้มีรายชื่อใบนัดป่ะ
ตายห่า ไม่มีเลย
เขา
วันนี้เลื่อนเขาให้เซ็นอย่างเดียวแล้วก็ออกไป
ไอการกูเบื่อแล้วร้อนกูมา
แต่อัยการเสร็จยังพี่มาที่พี่มาดูเมื่อกี้เสร็จยังยังไม่เสร็จ ที่อัยการสูงสุดเมื่อกี้
เดี๋ยวแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
มันก็นั่นแบบ
อ่านแป๊บเดียวนะของคุณทักษิณมันเขาวางแผนไว้หมดแล้ววางแผนไว้หมด
เล่นละครเอง
นั่นแหละแป๊บเดียว
ออกมาแขนหักแขนหักเลย
ไอ้เหี้ยข้างในมีไฟขับเลย
เปลือกคอด้วยใส่เปลือก
ข้างใน มีมวยไอ้เหี้ย
เราไปอะไรให้ข่าวมาบอกว่า ป่วยหนัก ถ้าพิจิตรต้องอยู่ใกล้ชิดแพทย์ พอออกมาปุ๊บแทนที่จะวิ่งไปโรงพยาบาล
มาทำอะไรครับคุณ
เฉยเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่เอแค
ด่า
วันนี้มาพิจารณาคดีแต่เขาเลื่อนไปแล้วเขาเลื่อน8 คนเลื่อน เหลือของพี่นรินทร์ครับพี่นรินทร์อยู่ห้อง501
ก็คนไทยมันถูกหลอก
คดีวันคริสต์มาสนะครับของพี่นรินทร์
ตัวหลอก
แต่เชื่อว่า งานนี้นะต้องมีวิธีการสาว ใครอยู่เบื้องหลัง
แน่นอน
ทำขนาด
ไม่มีก้าวไกลแม่งไม่ได้กลับแน่ๆครับ
ก้าวไกลเขาก็จะเล่น ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แล้วไอ้คนให้ข่าวนะมันก็ให้แบบ มั่วไปหมด มีพ่อบอกมุกใบปอชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ชื่อใบปอ ใบปอ
ชื่อจริง จำไม่ได้ ตั้งชื่อเฟซก็ตั้งชื่อใหม่แล้ว ไม่ใช่
มายืนตากแดดทำไมครับเนี่ย
สองบอกสองก็รู้จักแค่ใบปัก มาชี้ตัวก็แบบนี้ ที่ไหน
ตอนนี้จำ ได้แต่นี้แหละมีใบปอแต่ว่าบุ้ง
แบบใส่น้ำ
แดงใส่น้ำ จำได้แค่นี้
คนหลัก
เป็นหลัก
เนี่ยแม่งมาสืบพยานคดีผมบอกให้ชี้ตัวผมไม่ยังชี้ไม่ถูกเลยไปชี้สายน้ำตายไอ้เหี้ยสายน้ำไม่โดนคดีจะโดนไปด้วย ไอ้สายน้ำบอกงงเลยคุณโดนชี้เนี่ย
ถ่ายยังพี่ เปล่า
จำได้แค่นั้นเลย
ที่เราก็จำได้ยังไม่หมด
ผมอยู่ร้านกาแฟตรงข้าม
วันนั้นนะถ้าพี่ไปน่าจะโดนด้วยหรอกเพราะว่าวันนั้นติดคนที่ หลังเป้า ลุงรอน ก็อีก วิ่งไปแล้วขี่น็อกไอ้รถบรรทุก พวกพนักงาน พอรู้ข่าวก็ขี่ขึ้นมาเลย แล้วมันฝนมันตกผมไอ้ เป้าก็เลยวิ่งแวะเข้าไปถึงที่ปั๊ม ถึงกดปืน แล้วก็ปาไป
ไม่เอาหมดแล้วรอเนี่ย
ลุงรอนไม่โดนไม่โดนคดี แต่ก็ อ๋อโดนหลาย
เดี๋ยวผมกลับ
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับครับ
โอเคครับครับโอเคครับ
เรียก
บอกโอเค
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วลูกเพจวันนี้ก็ เคว้งคว้างเลยกับพี่มาสองคน สรุปเลื่อนนะครับ
ประกัน
มีของพี่นรินทร์คนเดียวตอนนี้ที่ว่าอยู่ในห้อง501
ก็คือแค่สืบพยาน
สืบพยานเฉยๆของพี่นรินทร์
ก็คือละเมิดอำนาจศาลครับ ก็สืบพยานส่วนทนายอานนท์ขึ้นคดีอะไรไม่รู้วันนี้
เอ้าอยู่นี่ด้วยเหรอ
โย
อ้าวเหรอทนายอานนท์ก็อยู่เหรอเนี่ย อ๋อทนายอานนท์ก็มานะครับวันนี้ โอ้ เยอะเลยพร้อมกันเลยหลายหลายคดีเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางกลับไปหมดแล้วน้องๆก็กลับหมดแล้ว
ให้เราอยู่ตรงไอเอ็นร่มๆก่อนให้45นี่ให้เรา
ไป
อยู่ว่าง
เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้ว นี่ไงคุณทนายด่างเพิ่งออกมานี่ สัมภาษณ์กันหน่อยไหมว่ายังไงมั่งวันนี้กี่คดี
แค่เรื่อง
ส่วนใหญ่มานัดฟังเฉยๆนะฟังไต่
ตัว
สวนพยาน
ให้ทนายด่างมาคดี8 คน ก็คือพูดง่ายๆว่า
ใช่
มาไม่ครบ
สวัสดีพี่เข็มทิศสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจบแล้วนะครับกิจกรรมจบแล้วนี่ไงทนายคุณทนายมา ทนายสวัสดีครับ ไม่เห็น
น่าจะมีพวกป้าแม่อยู่มั้ง
เดี๋ยวเราลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อ ไป
นมัสการครับหลวงพ่อจะครับ
แวะบ้านจันทร์สองล่าซะหน่อยไปไลฟ์อยู่หน้าบ้านซะหน่อย
โอ้คดีนี้
เผื่อคุณทักษิณต่อยมวยกระสอบทรายโชว์นะ
คดีที่ทำโพที่เสียพารากอนครับที่ ไปที่ วังสามคนนะครับ8 คน
โอเคก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับจบแล้ว
ก็ ที่มาไม่ได้ก็คือ มีตะวันกับ
ไม่มีอะไรแล้วน้องๆก็กลับบ้านไปหมดแล้วนะครับ
คนตาย
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่อง ที่ 8 มีนาเดือนหน้าครับ มันคนมันเยอะเนาะ คนนึงมาไม่ได้คนนึงก็ไม่สบายคนนึงมันก็
ใช่